ในค่ำคืนที่ดูเหมือนเงียบสงบ แต่เบื้องหลังประตูเหล็กและรั้วสูงของเรือนจำกลางคลองเปรม หรือที่รู้จักกันดีในชื่อคุกลาดยาว หัวใจของชีวิตคนภายในนั้นกำลังเต้นเป็นจังหวะระทึกขวัญ ที่นี่คือสถานที่ที่คนส่วนใหญ่หวาดกลัว เป็นที่กักขังนักโทษในคดีอุกฉกรรจ์ที่ไม่เพียงแต่ต้องเผชิญหน้ากับโทษจำคุกยาวนาน หรือแม้กระทั่งโทษประหารชีวิต แต่ยังต้องเผชิญกับความสิ้นหวังที่ถูกตัดขาดจากอิสรภาพ ทุกวันผ่านไปอย่างช้าๆ ความเงียบสงบที่แฝงด้วยความตึงเครียด ทำให้นักโทษและผู้คุมต่างต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลา นักโทษบางคนหันไปหาโลกในจินตนาการ วาดฝันถึงวันที่พวกเขาจะได้กลับสู่อิสรภาพ ในขณะที่บางคนก้มหน้ารับชะตากรรมของตนอย่างเงียบงัน แต่ในเงามืดของเรือนจำ มีบางคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา พวกเขาเลือกที่จะต่อสู้และวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตนเอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แผนการที่เสี่ยงตายเริ่มก่อตัวขึ้นในแดนคุมขังนักโทษชายในคุกลาดยาว นักโทษกลุ่มหนึ่งได้ร่วมมือกันวางแผนการหลบหนีที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความเสี่ยง ซึ่งหากสำเร็จพวกเขาจะได้สัมผัสอิสรภาพที่ใฝ่ฝัน แต่หากล้มเหลวผลที่ตามมาจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อาจคาดคิด ภายในแดนสี่ของเรือนจำแห่งนี้ ที่ซึ่งนักโทษคดียาเสพติดถูกคุมขัง สองนักโทษชายได้คิดแผนการใหญ่ขึ้นในหัวสมองที่เปี่ยมด้วยความหวัง พวกเขารู้ว่าเวลานั้นมีค่า ทุกวินาทีที่ผ่านไปเป็นโอกาส ที่จะได้สัมผัสกับลมหายใจแห่งอิสรภาพ และเมื่อรถขยะคันหนึ่งเข้ามาในเขตคุมขังเพื่อเก็บสิ่งปฏิกูล แผนการอันบ้าบิ่นของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้น ภายในไม่กี่นาทีข้างหน้า ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล นักโทษกลุ่มนี้จะพยายามทำในสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ โดยหวังว่าแผนการแหกคุกครั้งนี้ จะนำพวกเขาไปสู่อิสรภาพ และชีวิตที่ปราศจากพันธนาการจากเหล็กกล้าและกำแพงสูง เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและระทึกขวัญกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เรือนจำกลางคลองเปรม หรือที่รู้จักกันในนามคุกลาดยาว หรือแบงคอกฮิลตันในหมู่ชาวต่างชาติ แต่เดิมชื่อคุกกองมหันตโทษ เป็นเรือนจำความมั่นคงสูงสุดในประเทศไทย สร้างขึ้นเพื่อทดแทนเรือนจำกลางคลองเปรมเดิม ปัจจุบันคือสวนรมณีนาถที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ มีหน้าที่คุมขังนักโทษในคดีอุกฉกรรจ์ซึ่งมีโทษตั้งแต่ สิบห้า ปีจนถึงประหารชีวิต เรือนจำตั้งอยู่ที่ถนนงามวงวาน แขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร มีหลายหน่วยงานที่ทำงานร่วมกันภายในเรือนจำแห่งนี้ หนึ่งในนั้นคือทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง ซึ่งใช้คุมขังนักโทษในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบห้า ปี รวมถึงนักโทษระหว่างรอการพิจารณาคดี ในข้อหาที่เกี่ยวกับยาเสพติดที่มีโทษสูงสุดถึงจำคุกตลอดชีวิต ยังมีทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ให้การดูแลรักษาพยาบาลนักโทษ เหตุการณ์แหกคุกลาดยาวเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์เรือนจำของไทย โดยเฉพาะเมื่อเจ็ดผู้ต้องขัง วางแผนอย่างแยบยลในการหลบหนี ทั้งหมดร่วมกันคิดการใหญ่ โดยจี้รถขยะที่เข้ามาเก็บสิ่งปฏิกูลในแดนสี่ ผู้นำกลุ่มใช้เหล็กแหลมขู่บังคับคนขับรถ จากนั้นผู้ร่วมขบวนการขับรถขยะพุ่งชนประตูอย่างบ้าระห่ำ ในขณะที่โซ่ตรวนที่พันธนาการอยู่ทำให้การหลบหนีไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงโทรศัพท์ด่วนดังขึ้นที่สถานีตำรวจประชาชื่น ปลายสายเป็นเจ้าหน้าที่จากเรือนจำกลางคลองเปรม แจ้งว่ามีเหตุการณ์ความไม่สงบ เมื่อนักโทษชายในแดนสี่พยายามหลบหนีการควบคุม ตำรวจเตรียมตัวพร้อมออกปฏิบัติการ แต่ก่อนที่จะได้ทำการใดๆ ผู้คุมของเรือนจำรายงานว่าพวกเขาได้สังหารหัวโจกของการหลบหนีเรียบร้อยแล้ว การปฏิบัติการเป็นไปอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด เหตุการณ์แหกคุกครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และท่ามกลางความตื่นตระหนกของผู้ต้องขัง เมื่อรถขยะขับเข้ามายังแดนสี่ ซึ่งเป็นแดนที่คุมขังผู้ต้องหาคดียาเสพติด ขณะที่พนักงานเก็บขยะกำลังจัดการเก็บสิ่งปฏิกูลไว้ที่ท้ายรถ สองนักโทษชายที่เพิ่งกลับจากการขึ้นศาลและยังถูกล่ามด้วยโซ่ตรวน เกิดความคิดแหกคุกขึ้นมาในหัว นักโทษทั้งสองคนรู้ว่าต้องรีบทำก่อนที่ความกล้าจะหมดไป พวกเขาใช้เหล็กแหลมที่เตรียมไว้จากการดัดแปลงเครื่องมือในเรือนจำ บังคับให้พนักงานขับรถขยะนำกุญแจรถมาให้ ก่อนที่พนักงานจะทันตั้งตัว ทั้งคู่ก็ได้กระชากกุญแจมาได้สำเร็จ พนักงานขับรถขยะได้แต่ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่มีเวลาให้เขาได้ร้องขอความช่วยเหลือ หลังจากได้กุญแจรถ นักโทษทั้งคู่รีบกระโดดขึ้นไปนั่งหลังพวงมาลัย ทันทีที่สตาร์ทรถ เครื่องยนต์กระหึ่มดังไปทั่วเรือนจำ เสียงเครื่องยนต์ที่ไม่คุ้นเคย ทำให้ผู้คุมและนักโทษคนอื่นๆต่างตกใจ และพากันหันมองอย่างประหลาดใจ พวกเขาตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ นักโทษทั้งสองไม่รอช้า เร่งเครื่องยนต์และขับรถขยะพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ความตื่นเต้นและความหวังในอิสรภาพ ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกับกำลังฝัน ขณะที่รถขยะเริ่มเคลื่อนที่ ผู้คุมเริ่มตื่นตัวและตะโกนเตือนกันเพื่อหาวิธีหยุดรถ แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นักโทษทั้งสองพยายามหนีด้วยความหวังว่า พวกเขาจะสามารถฝ่าด่านคุมขังไปได้ ในความโกลาหลที่เกิดขึ้น นักโทษทั้งคู่ได้เรียกนักโทษรายอื่นๆมาสมทบ มีทั้งหมดเจ็ดคน ที่ตัดสินใจเข้าร่วมการแหกคุกครั้งนี้ ทุกคนรีบขึ้นไปนั่งบนเบาะด้านหน้าของรถขยะพร้อมกับคนขับ มีนักโทษสามคนที่ยืนอยู่ด้านนอก เพื่อช่วยกันเปิดทางให้รถขยะขับออกไปได้ นักโทษที่อยู่ในรถขยะ เริ่มขับออกไปยังประตูเรือนจำด้วยความหวังว่าจะสามารถหลบหนีออกไปได้ บรรยากาศในเรือนจำเต็มไปด้วยความตึงเครียด นักโทษที่เหลือต่างจับตามองการเคลื่อนไหวของรถขยะด้วยความระทึกใจ ในขณะที่ผู้คุมพยายามหาทางหยุดยั้งการหลบหนี แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกเขายังไม่สามารถตอบสนองได้ทัน ชั่วโมงแห่งความเป็นและความตาย เริ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นักโทษที่อยู่หลังพวงมาลัยถีบคันเร่งจนจมมิด พุ่งชนประตูแดนสี่ ทำให้ประตูพังกระจาย เสียงโลหะปะทะกันดังสนั่นไปทั่วบริเวณ นักโทษทั้งหมดดูเหมือนจะได้ใจ เริ่มมองเห็นแสงแห่งอิสรภาพที่อยู่ไม่ไกล แต่ประตูเรือนจำมีหลายชั้นและแข็งแรงกว่าที่คาดคิด พวกเขาพุ่งชนประตูจนถึงบานที่สาม แต่ความยากลำบากในการพังประตูทำให้ความหวังในการหลบหนีเริ่มเลือนลาง นักโทษที่อยู่ในรถขยะพยายามเร่งเครื่องยนต์อย่างเต็มที่ ขณะที่เพื่อนร่วมขบวนการที่อยู่ด้านนอก ช่วยกันผลักดันและเปิดทาง ความวุ่นวายและเสียงโวยวายของผู้คุม ที่พยายามระงับเหตุการณ์ทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียดขึ้นทุกขณะ ในที่สุดรถขยะพุ่งชนประตูเหล็กจนกันชนหน้าบูบี้ และเสียหลักพุ่งชนกำแพงข้างทางจนไม่สามารถขับต่อได้ นักโทษที่อยู่หลังพวงมาลัยทั้งสี่ราย ตัดสินใจปีนรั้วเพื่อหลบหนี แม้ความหวังจะเลือนลาง แต่พวกเขายังคงมุ่งมั่นที่จะหาทางออกจากเรือนจำ อย่างไรก็ตามความแรงของรั้วไฟฟ้าทำให้นักโทษที่กระหายอิสรภาพร่วงลงกับพื้นทันที การหลบหนีที่วางแผนไว้กลับจบลงแค่เท่านั้น นักโทษที่เหลือพยายามหาทางหนีอื่นๆ แต่ก็ถูกขัดขวางโดยผู้คุมที่มาถึงสถานที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว สถานการณ์เริ่มกลับคืนสู่การควบคุม เมื่อเจ้าหน้าที่เรือนจำสามารถหยุดยั้งความพยายามในการหลบหนีได้ทั้งหมด ท่ามกลางความสิ้นหวังและความเสียใจของนักโทษ ชั่วโมงแห่งความเป็นและความตาย เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด เมื่อความหวังในการหลบหนีของนักโทษทั้งสี่คนที่พุ่งชนประตูไม่สำเร็จต้องกลายเป็นความตาย ผู้คุมที่เตรียมพร้อมอยู่ในตำแหน่งต่างๆ ได้รับคำสั่งให้ใช้กำลังอย่างเต็มที่ เพื่อยุติสถานการณ์ที่อาจลุกลามไปมากกว่านี้ เสียงปืนดังขึ้นรัวๆ ร่างของนักโทษทั้งสี่ จมกองเลือดที่หน้าอาคารเรือนจำ นักโทษที่ขับรถขยะพยายามก้มหลบกระสุน แต่ก็ไม่พ้นจากมัจจุราชที่คอยตามเฝ้าอยู่ เสียงปืนและเสียงโวยวายของผู้คุมดังไปทั่วเรือนจำ บรรยากาศที่เคยตึงเครียดกลายเป็นความเงียบสงัดทันที หลังจากเสียงปืนเงียบลง ความตายที่เกิดขึ้น เป็นภาพที่นักโทษและเจ้าหน้าที่หลายคนไม่อาจลืมได้ ความหวังในการหลบหนีที่เพิ่งเริ่มต้นก็จบลงอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความตายและความเศร้าโศกที่ครอบงำเรือนจำลาดยาว นักโทษที่สมรู้ร่วมคิดในการแหกคุกครั้งนี้ ซึ่งวิ่งตามรถขยะที่พังประตูออกมา ต่างถูกจับกุมในเวลาไม่นานหลังจากนั้น บางคนได้รับบาดเจ็บหนักจากการพยายามปีนรั้วไฟฟ้า บางคนต้องนั่งรถเข็นเพราะการบาดเจ็บที่ได้รับจากการถูกยิงและการกระทำรุนแรงของผู้คุม การเสียชีวิตของนักโทษทั้งสี่คนในเรือนจำลาดยาว กลายเป็นข่าวครึกโครมทั่วประเทศ การสืบสวนภายในเรือนจำเริ่มต้นขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่เรือนจำร่วมกันสอบสวน เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวางแผนหลบหนีและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผลการสอบสวนพบว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งในและนอกเรือนจำ รวมถึงพนักงานบางคน ที่อาจมีส่วนรู้เห็นในแผนการหลบหนีครั้งนี้ ทำให้คดีนี้กลายเป็นต้นแบบที่สำคัญ ในการปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยและการควบคุมนักโทษ กรมราชทัณฑ์ได้นำบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ มาปรับปรุงมาตรการการรักษาความปลอดภัยในเรือนจำทั่วประเทศ มีการเพิ่มการตรวจสอบความปลอดภัย และการฝึกอบรมผู้คุมให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉิน รวมถึงการตรวจสอบและคัดกรองพนักงาน ที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำที่ไม่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเทคโนโลยีความปลอดภัยในเรือนจำ เช่นการติดตั้งกล้องวงจรปิดในทุกพื้นที่ มีเป้าหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต เหตุการณ์แหกคุกลาดยาวเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน กลายเป็นบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์เรือนจำไทย ที่สะท้อนถึงความสำคัญของการรักษาความปลอดภัยและการควบคุมนักโทษอย่างเคร่งครัด และเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนามาตรการความปลอดภัยในเรือนจำทั่วประเทศ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ